สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นต้อนรับสู่การสรุปหลักไวยากรณ์ง่ายๆ เวลาเห็นว่าเราจะตอบไงอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งหลักไวยากรณ์นี้ก็ให้ดูแต่เทคนิคนะครับ ตอนนี้ครูมีคอร์สออนไลน์ออกมาจำหน่ายแล้วนะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อ Line ID หรือเบอร์โทรตรงนี้ผ่านทางระบบ ID Line ได้ผ่านทาง Line นะครับ และระบบของครูก็เป็นราคาที่เรียกว่าเข้าถึงง่ายนะครับ แล้วก็ลงเพียงครั้งเดียวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเรียนไปแบบโอ้โหแบบ ลง 3 เดือน 6 เดือนอะไรไม่ใช่นะครับ แล้วก็มีระบบหลังบ้านไว้ดูแลผู้เรียนด้วยนะครับ แล้วก็มีคอร์สให้เลือกมากมายว่าจะเป็นอีเมลไม่ว่าจะเป็น grammar การปรับคำศัพท์การพูดอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับ ยังไงก็สามารถติดต่อผ่าน Line ID ได้ครับครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
เริ่มข้อที่1นะครับ ข้อที่1เนี่ยเขาบอกเติมในช่องว่าง เราสังเกตว่ามันมีคำว่า that คำนี้อยู่ นะครับแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นประโยคเนี่ยจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับแสดงว่าประโยคก็คือมีประธานเนาะ แล้วก็มีกิริยาตามมา เนี่ยวิธีการดูตรงนี้นะครับ ประธานและกิริยาตามมาตรงนี้นะครับ สมมติในข้อที่ choice A B C D มีอยู่ตรงเดียวคือประธาน it กริยา is assumed อันนี้ถูกต้องที่สุดแล้ว เขาบอกว่า it is assumed อันนี้อ่านนะครับ it is assumed that กูอ่านก่อนนะ the only chance for the world peace may depends upon universal nuclear disarmament นะครับ มันมีการสันนิษฐานกันว่า ตัวนี้คือว่านะ the only chance เสียง ce นะครับ chance โอกาสเพียงอันเดียว for เสียง r นะครับสำหรับ world โลกเนี่ย peace เสียง ce นะ ความสงบสุข may อาจจะ depend upon depend คู่ upon แปลว่าขึ้นอยู่กับการปลดหรือการไม่มีซึ่ง disarmament ของนิวเคลียร์นะครับอาวุธนิวเคลียร์ที่เป็นสากล universal นะครับเสียง V กัดริมฝีปากล่าง universal คือเป็นสากลคือทุกคนนั้นไม่มีเดี๋ยวมาเฉลยข้อ 2 ครับ จงเติม verb ลงไปในช่องว่าง The new employees hopes his assignment before the deadline นะครับ ข้อนี้เป็น verb ประธานเนี่ยเขาบอกว่า the new employee ตรงนี้ก้อนนี้นะครับเขาบอกว่า ลูกจ้างถ้า ye นี่เป็นลูกจ้าง แต่ถ้าแก้เป็น your จะแปลว่านายจ้างนะครับ ลูกจ้างคนใหม่ hopes หวัง หวังในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ มันจะต้องต่อด้วยคำว่า to หวังที่จะก็คือ hope to finish F I N I S H หลัง to เนี่ยนะครับจะเติม ed ไม่ได้ es ไม่ได้ ing ไม่ได้นะครับผิดทั้งหมดเลยนะครับจะต้องเป็นข้อ b finish เสียง sh เป็นเสียงยาวนะครับเสร็จสิ้น his assignment assignment ก็คืองานที่ได้รับมอบหมาย before เสียง r นะ before ลิ้นเนี่ยมันจะห่อเข้ามา the deadline deadline ก็คือเราทราบแล้วก็คือกำหนดเส้นตายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับครูวสันต์ครับข้อ 2 เสร็จจงเติม verb หรือเติมกริยาลงไปนะครับเขาบอกว่า I ask เสียง ed นะครับ the department's manager if he could me how to respond นะครับอันนี้เขาบอกว่ามันมี if คั่นอยู่ตรงกลางลักษณะแบบนี้นะครับแสดงว่ามันก็จะเป็นประโยคด้านซ้ายกับขวา I asked ฉันได้ถาม the department's manager นะครับเสียง R manager เสียง M นี่คือ m m ผู้จัดการของ department คือของแผนกนะครับถ้า he could เขาสามารถนะครับคำนี้ could เนี่ยนะครับเป็นกริยาช่วยนะครับมันจะต้องตรงเนี้ยมันจะต้องต่อด้วยกริยาอย่างเช่นสามารถเดิน สามารถนั่ง สามารถนอน สามารถกินนะครับสามารถอะไรสามารถต่อชั้นถึงอะไร how to นี่คู่กันวิธีการที่จะ respond respond ก็คือตอบโต้กลับตอบสนองกลับยัน advice ตัวเนี้ยนะครับปกติ advice ตัวเนี้ยหลัง could เนี่ยต้องเป็น verb เนอะฉะนั้นจะต้องเป็น advice ให้คำแนะนำนะครับต้องเป็น advice S E A D V I S E ถ้า advice ตรงเนี้ยเป็นคำนามแปลว่าคำแนะนำคำนามยกอย่างเช่น I hear ฉันได้ยิน your advice นะครับสมมติคำนามก็คือคนสัตว์สิ่งของสถานที่คำพูด ฉันได้ยินคำแนะนำของเธอนะครับอันนี้ถือว่าเป็นคำพูด แต่ advice เช่น I advise you ฉันแนะนำเธอ อย่างเงี้ยถือว่าเป็นกริยา device ce เป็นคำนามแปลว่าวัสดุอุปกรณ์ อย่างเช่น เครื่องมือต่างๆ แต่ถ้า se เนี่ยเป็น verb อันนี้แปลว่าประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่นะครับเงี้ยเป็นต้นนะครับครูวสันต์ครับขอบคุณครับ แต่ตรงนี้เขาต้องการคำว่าอะไรอะคำว่าแนะนำนะ เพราะว่า manager if he could สามารถที่จะแนะนำถึง how to วิธีการที่จะตอบสนอง ตอบสนองได้ทำไงก็ต้องทำการแนะนำนั่นเองครับข้อที่ 4เขาบอกว่าให้เติม adjective ลงไปในประโยคนี้นะครับเขาบอกว่า the engineers do not think the problem is anything นะครับเขาบอกว่า the engineer คำนี้อ่านดิเพราะนำหน้า a e i u วิศวกรเนี่ยนะ do not ไม่ Think ก็คือคิด th แลบลิ้นนะ ไม่ think คือไม่คิดเกี่ยวกับ the problems ปัญหานะครับเสียง m ว่าปัญหาเนี่ยมันจะมีลักษณะ ถ้าตรงเนี้ยมันต่อ adjective นะครับคำที่แสดงลักษณะเมื่ออยู่หลัง is am are ตรงเนี้ยมันจะไม่แปลว่าเป็นอยู่คือ มันจะแปลว่ามีลักษณะ สมมติปัญหาเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ serious คือปัญหาที่มันจะหนักหน่วงนะครับ ฉะนั้นตัวที่เป็น adjective เนี่ยคือจะลงท้ายด้วย ious นั่นเองเนี่ย adjective นะครับจะเป็น serious s e r i o u s serious นะครับ seriousness ness นี่แปลว่าการหรือความเป็นคำนาม seriously ลงท้ายด้วย ly เป็นอะไรอะเป็น adverb นะครับ ส่วน somewhat serious ตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับในโจทย์อันนี้เขาต้องการให้เติม adjective ซึ่งอันนี้เป็น grammar เรื่องอื่น ซึ่งเราจะค่อยอธิบายแต่ภายหลัง ฉะนั้นต้องเป็น serious ลงท้ายด้วย o u s นั่นเองครับ 5 นะครับ ข้อที่ 5 บอกจงเติม verb ลงไปนะครับ จากประโยคที่คำบอกว่า the contractor says he will จุดๆๆนะครับ the buildings before the end of the year นะครับ a verb ก็แสดงว่า ตรงนี้หลัง say นะมันจะมีคำว่า that แต่ว่าเขาให้ล่นหรือหายลงไปก็ได้แสดงว่าตรงนี้เป็นประโยคกับประโยคแล้วนะครับ เขาบอก the contractor ก็คือผู้รับเหมาก่อสร้าง say พูดว่า he เขาจะทำไมจุดๆ the buildings สมมติตัวนี้เป็น verb หลัง will เนี่ยนะครับ ห้ามเติม ed ห้ามเติม es ห้ามเติม ing เติมอะไรไม่ได้เลยนะครับ จะผิดหมดเลยอะเติม to ก็ไม่ได้ด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ถูกนะครับ อย่างนี้ยิ่งผิด ฉะนั้นคำตอบต้องเป็น complete c o m p l e t e complete เสร็จสมบูรณ์จึงเป็น he will complete เขาจะทำให้อะไรให้เสร็จ the buildings คือตึก before เสียง b นะ b b before อันนี้เสียง f นะครับ f f before the end อันนี้อ่าน the เพราะนำหน้า a e i o u ก่อนที่จะสิ้น of the year ของปีนะครับครูวสันต์ครับ สวัสดีครับ